สวัสดีครับ วันนี้ก็ก๊อกนิวนะครับ มาตัดหวายไปแกงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือการตัดหวายนะครับ นี่อยากกินแกงหวายนะครับ นี่ อันนี้คือการตัดหวายใช้คีมนะครับ ตัด นะครับ ตอนนี้หวายก็ยอดกำลังสวยเลยครับ ยอดอวบๆเวลาตัดเราก็เอาให้ไปติดดินเลยนะครับ ไปไป กรรไกรนะครับ แล้วก็กด นะครับนี่ เราจะเลือกลำใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆ หน่อนี้ไม่เอาหรอกคุณนายนี่ มันมีหลายหน่ออยู่ตัดออกเลยหน่อหนึ่งอ่า นะครับ แกงหวายนี่อร่อยมากนะครับ เราก็เก็บยะนางมาแกงใส่ใบยะนางใส่หมู นะครับ ใส่ไก่ก็ได้นะครับ นี่แหละอาหารบ้านเราไม่ต้องได้ซื้อครับ ก็ก๊อกนิ้วก็ปลูกไว้เยอะมากนะครับหวายมีอีกกอหนึ่งคุณนาย นั่นแหละ ปลูกไว้เยอะมากครับ ปลูกไว้กินในครัวเรือนเรานะครับ นี่แหละทำสวนแบบพอเพียงนะครับปลูกทุกอย่างที่เราอยากจะกินนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่มาดูหวายเรานะครับทางนี้ เยอะมากเราปลูกเป็นรั้วนะครับนี่ เยอะมากอันนี้ต้นยังเล็กอยู่นู่นต้นสูงๆอยู่ทางนู้น นะครับ อันนี้มือตัดนะครับ มือตัด <laughs> มือตัดหวาย นี่ครับ วันนี้ก็จะได้กินแกงหวายอร่อยอร่อยสมใจ นี่ครับ ดูดูไปดู หน่อใหญ่ๆอวบๆอันไหนที่มันทีๆกันเราก็ตัดออกนะครับ อันนี้เป็นการหวายนี่เป็นการปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ เราเอาเมล็ดมาเพาะแล้วเราก็มาปลูกปลูกสามปีแล้วนะครับนี่ นะครับเมื่อปีปีกายนี้ก็เริ่มได้แกงแล้วครับ วันนี้ใช้แรงงาน คุณนาย คีบออกมา เอาไปกองไว้เลย เอาไปกองไว้ตรงนู้นเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เขาจะลากหวายไปไหน เราจะไปกองไว้ที่เดียวกัน เอายอดนี้ยอดมันร่วงอยู่นี่ เอาแต่ <laughs> โอ้ นี่ เราจะเอาไปกองไว้ที่ เดียวกันแล้วเราก็จะตัดใบตัดยอดออกเพื่อว่าให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่เราก็จะเอามากองไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะตัดใบมันออกครับ นี่พอเราตัดใบออกแล้วใบที่ ที่เราตัดออกเนี่ย เราก็เอาไว้เนี่ยเห็นไหมครับนี่ เมื่อปีกลายนี้เราก็เอามากองไว้ตรงนี้มันก็จะย่อยสลายนะครับเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ <laughs> นี่ครับ เราก็จะตัดแล้วเราก็จะลากลากไปรวมกันไว้นะครับ เราไปดู ตามไปดู นี่เห็นไหมครับนี่ เราเอามากองไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะ ทำการ ตัด ใบตัดหนามเลาะหนามออกให้หมดเลยนะครับ นี่เยอะไหมครับ นี่ วันนี้จะกินแกงหวายให้เต็มอิ่มเลยนะครับ เป็นการแกงหวายครั้งแรกในรอบปีนะครับ นี่ที่ตัดหวายจากสวน ตัวเองนะครับ